เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู สิบแปด ทีมชาติไทยนะครับ น้องสุภาวดีหรือว่าแคปหมู ตัวตีหัวเสาความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ที่กำลังเป็นที่จับตามองของเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยนะครับ เพราะเขาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นลีลาการตบของเธอ คือตีหนักมากแถมยังสูงด้วย สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเจ้าตัวคล่อง คล่องนะครับ ไม่ใช่ว่าสูงแบบเชื่องช้า คือสูงและคล่อง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เฮ้ย หรือว่านี่คือจะเป็นแบบตัวแทนของ Onuma สิทธิรักษ์ที่แท้จริง เวอร์ชั่นคนสูงก็เป็นไปได้นะครับ แคปหมูโดดเด่นมากทุกคนดักบอลก็ดี แล้วก็ตียืดเก่งด้วย ถ้าจะให้ปรับก็แบบเพิ่มความเหนียวหน่อย เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ฝากไปหิ้วกระติกน้ำด่วนๆเลย เหมือนที่บุ๋มบิ๋มบีมเคยทำมา ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ ซีเกมที่จะถึงนี้ให้ลงฟาดกับประเทศเพื่อนบ้านเลย สุภาวดีแคปหมู ยู สิบแปด ทุกคนคิดว่าอย่างไรครับ
เหมือนกันครับสุภาวดีเสิร์ฟ เขาไปเกี่ยงกันเล่นครับไปแยกกันเล่นแล้วก็ดอนข้ามมาทางฝั่งไทยเลยครับของสุภาวดีกันต่อครับ พลังเหลือเฟือเลยครับ โอ้โห จะบอกว่าเป็นเสิร์ฟ
ติดตามเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้นะครับ ทั้ง ยู สิบแปด แล้วก็ชุดใหญ่นะครับ VNL สองพันยี่สิบสี่ ติดตามกันยาวๆเลย แล้วก็ฝากติดตามช่อง Hot Volleyball ด้วยนะครับ อัปเดตข่าวสารเรื่อยๆ แล้วเจอกันครับ